รอบนี้จะต้องถูกจารึกไว้ ไอ้เหี้ยไม่มา
หนมต้องการคนช่วยไหม
แต่ละ เออว้าว
คือภูมิมีวิธีเว้ยหนมคือกูแค่ดันอย่างเงี้ย
อะไร
มึงมึงมึงทำให้มันตรงก็พอเดี๋ยวกูดันให้
เดี๋ยวนะ ไม่ผม
แป๊บนึง อ่ะ
ไม่ผมจะว่าเจ๊ขอดึงคนเดียวง่ายกว่า
ถ้ามันติดไงก็ดันตูดให้นี่ไง
โอเค เออทางไหนวะทางนู้นเหรอ
นมแป๊บนึงนะ คือมันต้องเอา
หลบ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 
มันต้องเอารถพร้อมกับพร้อมกับอันนี้เข้าไปพร้อมกัน
ทำไมอ่ะมันส่งสองรอบนะ
โอ้ งั้นเอาแค่เครื่องเหรอ งั้นขอส่งลูกแก้วไปลูกแก้วมันแต่งง่าย อืม
ไอเฮียติดภูมิเอารถเข็นออกให้น่ะ มาปล่อยปล่อย ไอเฮีย โอ้โห
มึงรีบวิ่งเลยนะหนม มันเบิ่มใส่หน้ามึงได้นะ เอาไอ้ มึงออกมานี่เลย ออกมานี่เลยไอ้หนม ไอ้ ไอ้ เจ็ดพัน ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
ก็ผมไม่ยอมให้เจ๊เข็นคนเดียวอ่ะ
กูไม่ได้ทำอะไรเลยมึงวิ่งมาชนลูกแก้วไม่ต้องมาโทษกูเลย
ไม่
กวาดวิดีโอหน้าจอไปแล้วหนมมึงดูหลักฐานได้เดี๋ยวกูส่ง่ให้ดู
ไม ไม่
กูปล่อยแล้วกูปล่อยแบบปล่อยเลยหนม
ไม่
มึงมีความผิด
ไม่
พื้นที่
ไม่ยอมรับ
มึงย่อตรงมึง
ไม่ยอม
อ้าวยังไม่ได้เลื่อนเหรอ
ไม่ยอมรับ
ยังยังมันต้องไปส่งที่นึง
ติดตามมาแบ่งให้มามา
ค่ะ